นี้ก็คงยังกลับไปที่บอสตันอยู่เป็นหลัก แล้วก็ไป ในเมื่อผมถูก บังคับให้เลิกเล่น แล้วก็ให้ไปนั่ง นั่งอยู่ที่ม้านั่ง <laughs> ใช่ไหมครับ ช่วยได้เฉพาะหาเสียงเป็นครั้งเป็นคราวอะไรอย่างนี้ ก็คงใช้เวลาที่ต้องออกจากสนามไปเนี่ย ไปสร้างผู้นำรุ่นใหม่มากขึ้น นะผมก็คิดว่าทางการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยมันต้องการคลื่นลูกใหม่ ต้องการอัศวินลูกใหม่ ๆ เข้ามา ในการเมืองให้มัน มีคนที่มีความหลากหลายมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็พยายามเหมือนกับเอกชนที่จะต้องมี Head Hunter คอยหาพนักงานหาคนเก่งๆ เข้าสู่บริษัทเรื่อยๆ อันนี้ก็คงเป็นอย่างเดียวกันที่ผมพยายามอยากจะทำหาเจอคนไทยทั้งในที่อยู่ในเมืองไทยหรือที่อยู่ที่อเมริกา อยู่ที่ยุโรป อยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่ที่สิงคโปร์ก็เจอเก่งๆเยอะแล้วเก่งมากจริงเก่งกว่าผมเก่งเก่งกว่าผมเยอะมากแล้วเก่งกว่าคนชาติอื่น พอสมควรเพียงแต่ว่าเขาไม่สนใจที่จะเข้าการเมือง <laughs> เราก็ยังทำยังไงให้ สามารถที่จะ groom next gen คนรุ่นใหม่ที่สนใจการเมืองให้เขาเข้ามาได้ แล้วก็คงใช้เวลาในการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ AI คืออะไร responsive environment คืออะไร urban risk คืออะไร extreme heat คืออะไร geothermal energy คืออะไรโอ้พวกนี้มันก็เป็นอะไรที่อยู่สภาแล้วไม่ได้เรียนรู้ <laughs> แต่ว่าพอไปที่นู่นมันก็ได้เห็นอะไรที่มันแบบใหม่เอี่ยม แล้วก็สามารถที่จะพลิก อะไรที่มันเป็นวิกฤตในประเทศไทยเนี่ยให้กลายเป็นโอกาสใหม่ ๆ ได้ ในการแก้ไขปัญหา แล้วก็จะได้สะสมความรู้ถ้าครบ10 ปีกลับมาก็อายุ 54 พอดี ก็หวังว่ายังอาทิตย์หนึ่งแข็งแรง หรือแข็งแรงกว่าตอนนี้ <laughs> แล้วก็ลูกสาวก็คงจะโตแล้วนะครับ แล้วก็ คนรุ่นใหม่ใช้สิทธิ์ใช้เสียงได้เนี่ย ก็น่าจะสัก 8 ล้านคน เพราะปีหนึ่งมันประมาณ 8 แสนคนที่สามารถเลือกตั้งใหม่ได้ 15 อายุ 18 16 อายุ 19 พวกนั้นนะเพราะฉะนั้นพอครบ 10 ปีก็น่าจะมี 8 ล้านคนเพิ่มขึ้นมาเป็นผู้มีใช้สิทธิ์ใช้เสียง แล้วก็ยังตามทันโลกอยู่ แล้วก็เข้าใจวิกฤตใหม่ ๆ ก็หวังว่าจะกลับมาเป็นนักการเมืองที่ดีกว่าเดิมในอีก 10 ปีครับ
ไม่ท้อ
ไม่ท้อ
ที่เราเจอวิกฤตการเมืองมาตลอด
คือด้วยความที่มาเรียนการเมืองมา แล้วก็เห็นการเมืองไทยนะครับ อย่าง คุณทักษิณก็ 17 ปีใช่ไหมครับ อย่างเนลสันแมนเดลาก็กี่ปีใช่ไหมครับ อย่างองซานซูจิกี่ปี อย่าง เปรอนที่อาร์เจนตินากี่ปี ก็เลยเข้าใจว่าการเมืองมันไม่ได้เกิดขึ้นภายใน วันสองวันหรือเดือนสองเดือนหรือปีสองปีก็เลย ไม่ได้รู้สึกอะไรมาก มีความสุขดีครับ
ค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ อยากให้คุณพิธาค่ะฝากแนวคิดสำหรับคนรุ่นใหม่ การทำธุรกิจสำหรับคนรุ่นใหม่ แล้วก็แนวต่อไปเราจะรับมือยังไง
ผมคิดว่าน่าจะเริ่ม skill ก่อนนะครับในช่วงที่ทุกอย่างเนี่ยสามารถใช้ generative AI ได้ทุกอย่างเนี่ยแต่สิ่งที่คนรุ่นใหม่ยังจะเป็นที่จะต้องมีใช้ แต่ผมคิดว่ามีอยู่สองอย่าง อันที่หนึ่งก็คือ Analysis หรือการวิเคราะห์คิดวิเคราะห์แยกแยะได้ แน่นอนว่า generative AI อะไรต่างๆเนี่ยสามารถช่วยได้ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะ slice and dice หรือว่าหาเอาปัญหาที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆ แล้วมาแยกออกเป็นก้อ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 นแล้วเรียงลำดับความสำคัญ 1 2 3 4 ได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะสำคัญ อันที่สองก็คือการสื่อสาร ก็คือเราอาจจะเข้าใจแล้วก็เก่งในสิ่งที่ตัวเองชอบมากเลย แต่ไม่สามารถอธิบายให้คนฟังได้ ผมก็จะใช้เขาเรียกว่า อธิบายให้ลูกฟัง ถ้าผมจะอภิปรายเรื่องงบประมาณ แล้วผมอภิปรายแล้วผมอธิบายให้ลูกสาวผมฟังไม่ได้เนี่ยแสดงว่าการสื่อสารยังไม่ดีพอ หรือแม่ผมฟังแล้วแม่ผมยังไม่เข้าใจเนี่ยถือว่าการสื่อสารนั้นยังไม่ดีพอ แสดงว่าเราไม่เข้าใจมันมากพอ ก็ต้องเพิ่ม นะครับฝากให้กับคนรุ่นใหม่ในเรื่องเกี่ยวกับ analysis กับเรื่องเกี่ยวกับ communication เรื่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์รวมถึงการสื่อสาร บางคนวิเคราะห์เก่ง นะแต่ว่าสื่อสารไม่ได้ แล้วก็บางคนสื่อสารได้ แต่ไม่สามารถวิเคราะห์ได้ ไม่สามารถเรียงลำดับความสำคัญได้ ถ้าเกิดคุณมีทั้งสองอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่ว่าจะอยู่ในอุตสาหกรรมไหน หรือว่าอาชีพไหน หรือว่าโลกจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยังต้องการอะไรลักษณะแบบนี้อยู่ดี ครับสำหรับ คนรุ่นใหม่นะครับที่กำลังเจอจุดเปลี่ยนในชีวิตเยอะนะครับ อันเริ่มต้นเลยผมก็คิดว่าผมเข้าใจ พวกคุณนะครับ เพราะว่าโลกทุกวันนี้เนี่ยมัน unpredictable แล้วก็ volatile หมายถึงว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลา สำหรับผมเราคิดว่าการที่เราจะอยู่กับมันได้เนี่ยมันมีอยู่2อย่างนะครับก็คือเราต้องสามารถมองไปในอนาคต และสามารถที่จะวางฉากทัศน์ได้หลายรูปแบบว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เปลี่ยนแปลงในลักษณะแบบนี้มีโอกาสที่น่าจะเป็นมากที่สุด แบบนี้ดีที่สุด แบบนี้แย่ที่สุด มีร้ายก็มีดี มีดีก็มีร้าย คราวนี้ เมื่อ เราได้มองไปข้างหน้าแล้วเราได้ forecast ไปแล้วเนี่ยเราสามารถอยู่กับปัจจุบันได้ เพราะว่าเราได้คิดอยู่แล้วว่า ถ้ามันแย่ที่สุดเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วพอเราได้เขียนมันออกมาได้เอามันออกมาจากใจเราเนี่ยแล้วเราจะเลิกคิดวน แล้วเราก็จะกลับมาสามารถอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ควบคุมในสิ่งที่เราทำนะครับ ให้เต็มที่ในสิ่งที่เราควบคุมได้ แล้วเราก็สามารถที่จะเพิกเฉยกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเราจะเป็นบ้าก่อนครับ <laughs> ก็ต้องพยายามที่จะเต็มที่ ในสิ่งที่เราควบคุมได้ แล้วก็สามารถที่จะทำใจกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ในอนาคต ถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยผมก็คิดว่าโลกมันจะโหดร้ายกับเราน้อยลง ก็น่าจะใช้ชีวิตที่พอที่จะมีความสุขกับมันได้บ้างนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะรายการซีรีเวลของเราค่ะก็ต้องขอขอบคุณ
ยินดีครับ
นะคะที่มาพูดคุยกับรายการของเราค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ